สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่กับผมว่านะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น EP ที่ 239 แล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันดีกว่านะ มีบางอย่างกำลังตามเรามา ทาแคนพูด แต่เดิมทาแคนเป็นมือขวาของลูซิเฟอร์ที่ปกครองเส้นทางแห่งอาชูล่า แต่หลังจากที่ลูซิเฟอร์ถูกมูยองดูดกลืน ทาแคนก็ติดตามมูยองแทน ทาแคนเป็น Death Knight ที่มีความสามารถด้านวิชาดาบ อย่างไรก็ตาม พลังการต่อสู้ของเขาได้ข้ามขีดจำกัดของ Death Knight ไปแล้ว และกลายเป็น Doom Knight ซึ่งอยู่ในระดับตำนาน และตอนนี้ประสาทสัมผัสของทาแคนเทียบเท่ากับตัวตนเหนือธรรมชาติ ผมคิดว่าพวกมันเจอตำแหน่งของเราแล้ว ข้างๆเขาเบซองมินพูด ซองมินที่เป็น Elder Lich ผู้มีระดับเกินกว่าราชาปีศาจจะรับมือ เขาสามารถต่อสู้กับเอนโทร ซึ่งถูกกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในราชาปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุด ช้ากว่าที่คิด หลังจากได้รับรายงานมูยองก็ตอบกลับสั้นๆ 3 วันผ่านไปตั้งแต่พวกเขาออกจากบริเวณที่รอยแยกของเกรโมลี่ตั้งอยู่ นั่นหมายความว่าเลราเจให้ความสำคัญกับสถานที่ของเกรโมลี่มากกว่ามูยอง สิ่งที่แน่นอนคือเขามีเวลาไม่มากนัก หากเลราเจเปิดรอยแยก ตัวตนของเกโมรี่จะถูกเปิดเผยทันที โดยปกติแล้วฝ่ายสนับสนุนจะยังไม่รีบเคลื่อนไหว มันเป็นสิ่งที่เขารับรู้หลังจากดูดซับดันดาเลียน พวกมันจำเป็นต้องได้หนังสืออันเนวาเสียก่อนเพื่อให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แต่นี่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วกว่าเดิมเกือบ10 ปี สำหรับเหตุผลเขาไม่แน่ใจนัก แต่หากอดีตและปัจจุบันเปลี่ยนไป ยังไงก็ตาม มันก็มาจากตัวเขาเอง ความทรงจำของดันดาเลียนคลุมเครือเกินไป อย่างไรก็ตามเป็นที่แน่ชัดว่ามูยองต้องรวบรวมพลังจากฝ่ายปฏิปักษ์ มูยองต้องการกำจัดเลลาเจ และใช้เกรโมลี่เพื่อเพิ่มพลังของพวกตน แม้ว่าฝ่ายปฏิปักษ์จะมีจำนวนน้อย แต่อำนาจการต่อสู้ของพวกมันก็ไม่สามารถละเลยได้ ดังนั้นเขาจึงต้องทำให้พวกมันต่อสู้กันเอง เขาต้องเป็นผู้ชนะคนสุดท้ายเท่านั้น เขากำลังจะช่วยเหลือมนุษยชาติและเปิดเผยความจริงของโลกใบนี้ เพื่อสังหารบาอันเป็นเป้าหมายสุดท้ายของเขา เขาจำเป็นต้องฆ่าเทพปีศาจที่เหลือทั้งหมด 71 ตนก่อน นั่นเป็นหนึ่งในเงื่อนไขการดับสูญของมัน มูยอง เจ้าจะทำยังไงต่อ ทาแคนพูด ในขณะที่มูยองมองไปรอบๆ ทหารประมาณ 300,000 ตน แม้ว่าจำนวนจะน้อยกว่าทหารปีศาจของเลราเจ ที่มีถึง 2,200,000 ตน แต่ก็ไม่ได้มีความหมายว่าเขาจะสู้มันไม่ได้หากดวลกัน ในเมื่อฉันทิ้งร่องรอยไว้ชัดเจนขนาดนี้ พวกมันจะต้องส่งทีมติดตามมาแน่นอน นี่เป็นสถานการณ์ที่มูยองตั้งใจเอาไว้ กองทัพหลักของเลลาเจคงไม่อาจถอยไกลจากรอยแยกของเกรโมลี่ได้ นั่นหมายความว่ามันยากสำหรับเลราเจที่จะส่งกองทัพเต็มรูปแบบออกมา พวกมันทำได้แค่ส่งทีมขนาดเล็กออกมาติดตามมูยองเท่านั้น อย่างไรก็ตาม มันจะเป็นทีมที่มีแต่ตัวเก่งๆ ค่อยสนุกขึ้นมาหน่อย มูยองอยากรู้แล้วว่าแนวหน้าของเลราเจนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน แน่นอนว่าด้วยการสู้รบนี้เลราเจก็พยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับมูยองอยู่เช่นกัน และใครที่ซ่อนความสามารถความแข็งแกร่งได้มากที่สุดย่อมเป็นผู้ชนะ เลราเจอ่อนไหวต่อการชนะและแพ้ เงื่อนไขการดับสูญของเลราเจคือการเอาชนะมันในสงคราม มันจึงไม่สามารถช่วยได้ที่จะอ่อนไหวในเรื่องนี้ มูยองมองไปที่ทาแคน ทาแคนเองก็มองมาที่มูยองด้วยความหวัง ราวกับว่าเขากำลังบอกให้มูยองทิ้งเรื่องพวกนี้ให้เขาจัดการ มูยองตอบกลับไปง่ายๆ แค่ผลกำไรเล็กน้อย ยอมแพ้ไปเถอะ ถูกต้อง ให้ข้าไปจัดการมัน เดี๋ยว เจ้าว่าใครแพ้อะไรนะ ทาแคนงง อย่างไรก็ตาม มูยองไม่ได้พูดผิด เราต้องล่อให้พวกมันส่งกองทัพที่ขนาดใหญ่กว่านี้ออกมา กลยุทธ์ของมูยองนั้นเรียบง่าย เขาจะปล่อยให้พวกมันชนะในการสู้รบขนาดเล็ก และเมื่อสงครามทวีความรุนแรงมากขึ้น เขาจะนำชัยชนะกลับมา ยังไงก็ตามเลราเจก็ไม่สามารถยุบหน่วยหลักของมันได้ มันต้องการปีศาจอย่างน้อย 1.5 ล้านตน เพื่อเผชิญหน้ากับกองทัพของเกรโมลี่ อย่างมากที่สุด เลราเจสามารถส่งทหารได้เพียง 700,000 ตนเท่านั้นที่จะเผชิญหน้ากับมูยอง ซองมิน นายไปรวบรวมวิญญาณของปีศาจที่ตายแล้วมา วิญญาณอย่างนั้นเหรอครับ ซองมินเอียงศีรษะเล็กน้อย การรวบรวมวิญญาณแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับการทำให้พวกมันกลายเป็น undead หากซองมินแค่ต้องการรวบรวม เขาสามารถรวบรวมวิญญาณได้นับล้าน ปัญหาคือไม่มีประโยชน์อะไรจากการรวบรวมเหล่าวิญญาณ จากนั้นมูยองก็ยิ้มเล็กน้อย เราจะเอาไปเป็นอาหารให้กับสกายลอร์ด สกายลอร์ดเป็นตัวตนที่เต็มไปด้วยความปรารถนาในการกลืนกิน ไม่ต่างจากคนตะกละ วิญญาณของปีศาจนับแสนจะเป็นงานฉลองที่ยิ่งใหญ่สำหรับมัน แต่แน่นอนว่าอาหารที่ดีสุดย่อมเป็นร่างกายของมูยองเอง ร่างกายของเขาใกล้เคียงกับระดับกึ่งเทพ และเมื่อรวมกับผิวหนังของราชาอมตะ เขาก็ได้กลายเป็นยาที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ เลือดของมูยองหยดหนึ่งอาจเป็นพิษรุนแรง หรือไม่ก็คือน้ำอมฤตอันรสเลิศ ถ้าสามารถกินร่างกายของเขาทั้งหมดได้ แม้แต่กอบบินที่มีอันดับต่ำสุดก็อาจจะกลายเป็นราชาปีศาจหรืออันดับสูงกว่านั้นได้ จากมุมมองของสกายลอร์ด มูยองเป็นอาหารคุณภาพสูงที่สุด ดังนั้นมูยองจึงต้องการให้มันอิ่มก่อน เพราะไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตไหนถ้ามันอิ่มการเคลื่อนไหวมันก็จะช้าลง ถ้าสกายลอร์ดคือ monster ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อหยุดยั้งเดียโบ อย่างไรก็ตามมูยองกำลังจะฝึกมันให้เชื่อง แม้กระทั่งสัตว์ประหลาดตัวนั้น มีกลุ่มปีศาจทั้งหมด 3 กลุ่มที่ถูกส่งมาติดตามทัพของมูยอง ราชาปีศาจกองทัพที่ 3 กรูคาร์ดราชาปีศาจกองทัพที่ 7 บลู และราชาปีศาจกองทัพที่ 11 อินเวชั่น รวมทั้งสิ้น 200,000 ตน มันเป็นจำนวนที่มากเกินกว่าจะคิดว่าเป็นกลุ่มที่ถูกส่งออกไปเพื่อตามรอยเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วพวกมันได้รับคำสั่งให้ทำลายล้างศัตรูอย่างสมบูรณ์ พร้อมเสียงกระพือปีกดังกระหึ่ม พวกมันจัดกลุ่มพากันบินไปยังจุดจุดเดียว ด้วยแววตาดุดันดังเหยี่ยว และสิงโตที่กำลังหิวโหย พวกมันจัดเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นรากฐานของเลราเจ ผู้คลั่งไคล้ในสงคราม ไม่เหมือนกับราชาปีศาจตนอื่นๆ พวกมันเหล่านี้ไม่ได้ต่อสู้เพื่อให้ได้รับคำสรรเสริญเยินยอ พวกมันต่อสู้เพื่อเอาชนะศัตรูเท่านั้น ทาแคนตกตะลึง เมื่อเขาเห็นพวกมันดิ่งตรงเข้ามา พร้อมกับความรู้สึกแห่งการทำลายล้าง เป็นกองทัพที่ดีจริงๆ เขารู้สึกกระตือรือร้นในการต่อสู้ ทาแคนอยากจะสู้กับพวกมัน และได้รับชัยชนะ ข้าจะแพ้ได้อย่างไร มีทหารม้าวิญญาณ 50,000 ตนด้านหลังเขา 50,000 ตน ทหารของทาแคนมีคุณภาพสูงกว่าศัตรูเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม มันยากที่จะเอาชนะความแตกต่างในจำนวนถึง 4 เท่า ถึงกระนั้นทาแคนก็มั่นใจว่าเขาจะสามารถเอาชนะได้ อย่างไรก็ตามมูยองบอกให้เขาแพ้ ทาแคนถอนหายใจ ทาแคนตัดสินใจติดตามมูยอง ไม่ใช่เพียงเพราะมูยองได้ดูดกลืนเจ้านายเดิมของเขาอย่างลูซิเฟอร์ มูยองเป็นคนที่แตกต่างจากผู้อื่น เขาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เขาแสวงหาสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ทาแคนเริ่มเปลี่ยนไปเพียงอยู่ใกล้กับมูยอง เขาแข็งแกร่งขึ้น ทาแคนผู้ที่มีชีวิตมาแล้วหลายร้อยหลายพันปี มีการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ในเวลาไม่กี่ปีเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงตั้งเป้าหมายที่จะเอาชนะมูยองได้ในสักวันหนึ่ง หลังจากที่เขาถูกสร้างขึ้นจากส่วนผสมกระดูกซี่โครงของมูยอง เขาก็รู้สึกเหมือนได้รับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น แน่นอนว่านั่นไม่ได้หมายความว่าทาแคนจะชอบมูยองสักเท่าไหร่นัก ข้าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาไม่สามารถคาดเดาการกระทำของมูยองได้ เขาไม่ชอบความจริงที่ว่ามูยองปฏิบัติต่อเขาเหมือนคนรับใช้ ยังไงก็ตามมีคำกล่าวว่าผู้ที่สามารถยิ้มเป็นคนสุดท้ายย่อมเป็นผู้ชนะ ทาแคนกำลังจะนำมูยองขึ้นไปสู่จุดสูงสุด และเมื่อมูยองไปถึงจุดนั้น ทาแคนจะโค่นมูยองลงมาเอง เพียงเช่นนั้นทาแคนจึงจะสามารถพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของตนเองได้ ตอนนี้เป็นเวลาที่เรียนรู้สิ่งต่างๆจากมูยองเสียก่อน มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับการแซงว่าติดตามมูยองอย่างไม่รู้จบ เพื่อค้นหาว่าพลังใดกันแน่ที่ขับเคลื่อนมูยองอยู่ การเป็นผู้ติดตามของทาแคนแตกต่างจากความเชื่ออย่างไม่ลืมหูลืมตาของเบซองมิน แม้บางครั้งมันจะดูเหมือนกันบ้างก็ตาม ข้าทำได้ เขาจะคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เป็นวิธีการต่อสู้ที่ดี แม้ว่าเขาดูเหมือนว่าจะพ่ายแพ้ ฟึม ทาแคนหยิบดาบออกมา ข้าน่าจะล้มได้อย่างน้อย1 ใน 3มันเป็นช่วงเวลาที่ทาแคนกำหนดเป้าหมายเขาวิเคราะห์เกี่ยวกับราชาปีศาจทั้ง3ในความทรงจำของดันดาเลียนสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกันกับสกายลอร์ดนั้นมีน้อยมาก สิ่งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะดันดาเลียนเป็นเหมือนคนนอกหากเทียบกับเทพปีศาจทั่วไปมีบางสิ่งที่มีแต่คนนอกเท่านั้นที่คิดออกตัวอย่างเช่นสิ่งที่จำเป็นในการควบคุมสกายลอร์ด ถ้าจะควบคุมสกายลอร์ดฉันต้องใช้เนบิวล่าในการให้อาหารมัน เนบิวล่าหรือที่เรียกกันว่าดวงดาวหากให้ปีศาจที่ถูกจับโดยผู้ที่ได้รับเลือกจากดวงดาวเป็นอาหารแก่สกายลอร์ด ก็จะสามารถควบคุมมันได้และตอนนี้มูยองจึงทำการโจมตีป้อมปราการแห่งหนึ่งของเหล่าปีศาจเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวแอนโทร วุม ควันดำลอยคลุ้งขึ้นและแอนโทรผู้กลายเป็น undead ก็ปรากฏข้างๆมูยองแม้ในอดีตมันจะเป็นหนึ่งในราชาปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดแต่หลังจากที่พ่ายแพ้มูยองมันก็กลายเป็น undead ที่ซื่อสัตย์เท่านั้นมูยองพูดกับแอนโทร ทำไมนายไม่ไปทักทายเพื่อนเก่าของนายหน่อยล่ะ ดวงตาของมูยองมองไปที่ป้อมปราการห่างไกลซึ่งมีควันดำถูกปล่อยออกมาป้อมปราการดังกล่าวจะเป็นสถานที่ที่เขาจะให้อาหารแก่สกายลอร์ดอย่างไรก็ตามผู้ปกครองป้อมปราการเป็นหนึ่งในราชาปีศาจที่ทรงพลังมากราชาปีศาจมีอยู่18ตนที่เก่งกาจที่สุด7ขุนเขา6หลอด5ดวงดาวแอนโทรเป็นหนึ่งในราชาปีศาจ1ใน5ดวงดาวและผู้ที่ปกป้องป้อมปราการนั้นอยู่ในระดับ6หลอด วุม แอนโทรเริ่มเคลื่อนไหว รอบตัวปรากฏความมืดขนาดใหญ่หมุนวน ชวิงตุมตุม ต่อจากนั้นด้วยเสียงดังก้องผนังด้านหนึ่งของป้อมปราการก็ถูกทำลายให้หายไป มันมากเกินกว่าจะเป็นการทักทายที่อบอุ่นอย่างไรก็ตามมันเป็นวิธีการประกาศตัวที่ดีและในเวลาเดียวกันนั้นปีศาจจำนวนมากก็โผล่ออกมาแอนโทรทำไมเจ้าถึงโจมตีเราแอนโทรเป็นราชาปีศาจที่มีชื่อเสียงอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าความพ่ายแพ้ของมันต่อมูยองยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนัก หลังจากการทักทายอันยิ่งใหญ่แอนโทรก็คุกเข่าลงต่อหน้ามูยองปีศาจในที่เกิดเหตุต่างประหลาดใจจนกระทั่งผู้ปกครองป้อมปราการปรากฏตัว ราชาปีศาจดอกกุหลาบโซระ เธอกำลังอยู่ในระหว่างรวบรวมดวงดาวในมุมมองของมูยองมันเป็นการกระทำที่น่าขำผู้กลืนดวงดาว ที่แท้จริงไม่ใช่สกายลอร์ดหรือราชาปีศาจโซระ แต่เป็นมูยองเอง และในขณะนั้นวุม จากท้องฟ้าดวงดาวแห่งความสมบูรณ์ก็เริ่มเปล่งประกาย จบตอน